ค่ะก็เริ่มจากตอนแรกค่ะคือหนูทำงานอยู่ที่กรุงเทพเรียนจบที่กรุงเทพนะคะทางด้านอ่านิเทศศาสตร์ค่ะแล้วก็จบมาทำงานเป็น marketing ค่ะทีนี้เราก็มีความรู้สึกว่าอยากจะกลับมาทำอะไรเพื่อกับบ้านเกิดของเราอยากจะอ่ามาอยู่ที่บ้านก็เลยมาเปิดร้านกาแฟเนี่ยค่ะเป็นร้านกาแฟชื่อนภนา Bistro and Co Nature Space นะคะซึ่งร้านกาแฟเราค่ะจะเอ่อแตกต่างจากที่อื่นนิดนึงนอกจากการที่เราเอ่อนำคอนเซปต์อะค่ะเกี่ยวกับการสร้างร้านที่เป็นแนวสไตล์อังกฤษ cottage นะคะแล้วก็นอกจากนี้เรานำวัฒนธรรมการเผื่อแผ่แบ่งปันค่ะหรือที่เรียกว่าคาเฟ่คาเฟ่ซอสเพโซนะคะก็คือเป็นการเผื่อแผ่อาหารหรือเครื่องดื่มค่ะซึ่งลูกค้าท่านใดก็ตามค่ะที่มีความประสงค์อยากจะมอบอาหารหรือเครื่องดื่มให้กับผู้อื่นค่ะก็สามารถซื้อฝากไว้โดยเราจะมีพวงกุญแจนะคะ นี่ค่ะพวงกุญแจเขียนชื่อแล้วก็เมนูที่ท่านต้องการจะมอบให้ผู้อื่นค่ะแล้วก็นำมาห้อยได้เลยและสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะหรือคนไหนก็ตามเนี่ยที่ต้องการจะรับไปบริโภคก็สามารถหยิบพวงกุญแจตรงนี้นะคะแล้วก็นำมามอบให้เราได้เลยเราก็จะนำเสิร์ฟให้ลูกค้าได้เลยหรือในแต่ละเดือนค่ะถ้าเกิดยังไม่มีใครรับไปบริโภคนะคะเราก็จะการเปลี่ยนไปเป็นสินทรัพย์หรือว่า สิ่งต่างๆค่ะตามที่สถานที่ที่เขามีความต้องการเช่นมูลนิธิเด็กสถานสงเคราะห์เด็กหรือว่าคนชราค่ะเอาไป มอบให้กับเขาผู้ที่มีความต้องการต่อไปค่ะ